สบายดีเป็นบุมีแห้งที่หายใจเลยพี่น้องเองตะกะบะบางนี่มีผ้าไปหาในม,มอปอไหแมนเมืเอเช้านี่เกือบบอดเอเชา้าเกือบอบอดคิดว่ามือนียนบอดใจสิขาดแล้วคิดว่าใจสิขาดใช่แน่บ่บ้าบัหนี้ลงบ่ลงแน,น่แน่บัดเมื่อก่อนที่เราจูเครืงอีกตื่มพี่น้อง คร่าวๆ่นบึงคนว่าเป็นยังไงนิ่นบึงทางอัเงตาบุนีถือเครื่องเขาถือมีตโนู่อยังบู้นะถือคลองเขาบบล่าถือคลองเขาเป็นอะไรก่อลุงกีนี่เอามบนาดึงออกบ่เออเขาเอาไบนาทูทางนาทางหลังทูดาวแล้วเขาก็แล้วแล้วก็เขาก็เอานำเราหลางใบนาดมันก็จีออกนะใบนาดนั่นแหละใบนาท้อปานนี้ ุณออกเป็นแบบขี้คุยอย่นี่ป่ะเออเป็นแบบขี้คุยเป็นแบบคือเศษเล็กเศษยังนี่มันก็ชี้ดีนได้มันเดิร์เหลาเขาเตเหลาเนี่ยย้ำนอนตีนเยอะนะเฮ้ยน่าตีนอยู่นะนึกถึงมันนึ่มันก็ยังตีนอยอะมันทอดแต่ว่ายังบางแห้งกว่านั่นเนาะอือมัคือนี่ตีนแห้งดีดีเห็นปะ มันเหม็นมันบกปกติคือคนทาปกติเ่าด้เป็นอย่างโรบมดแดงโรคมดใบเลยสามแบทบายประมาณที่นี้พี่น้องไม่นอนกับผับนายกตายู่ดมลลดน,นลุงกันอืองชับสบายดีเน้ยลุงเด้อ,อสบายดี เป็นบุมีแห้งชี่หายใจเลยพีกก่น้องเองตะกะบะบางทีนี่พาไปหาแม่หมอบ่แนนม่เช้านี้เกือบบวรืชอเช้าเกือบอววบวรดคิดว่ามือนีบอ้บวระคิดว่าใจชีขาดแล้วคิดว่าใจชีขาดใช่แน่หรืบวบบะนี้หลงบร<า>ือเปล่าหลงแน่แน่บัดเมื่อก่อนชี่เราสูงหางอีกเติมพี่น้อง คร่าวิ่นบึงพคนว่าเป็นยังังนะคนบึงทางอัเนตาบุหินถือเครื่องเขาถือมงตะนวมวยังบูนะถือคองเขาถือของเขาอ้ข้าวขาวานเมียนต่มหวานอิดต่มนีต้มแบบนี่อ่ก็ต่มใช้ข้าวไม่เท่าก็ต้มมัดนึงใส่นามก็ทีลายพี่จังหวาน มันบ่เพ <มา S 1> ็ดดอกกินต <Aus at, S 1> <Styles. S 2> ัวนี้รัเน้อยเหนียวดอกมันผ่าให้มะัามมันโยบโลูกันเหนียวนี่ยผ่าเหนียวมันโยบโดนไข่มะขังมันเหนียวบ่ออกขี่บอกเนาะมันเห็ดเนาะกินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยนอนก็พอรับอัดหูลมโทมหูน้ำนะพ่อเชิญจ้ะตั้งนับไฟชีเจาะให้เมื่อเรนีเคยเป็นบ่อเจาะให้ลุงนี่เจาะก็ได้เจาะตั้งหัวไปผู้เป็นบ่อแถวนะเต้ก็ผู้เป็นบ่อยันบ่อยู่เจาะนี่ตั้งเยอะๆเอาไฟ่โจมันตันเป็นหูเอาไฟ่โจมันจะเปื่อยออกแล้วเอาไฟถอดมีเล็ก มีเล็กจูดนะเล็กจูดแตมันก็เป็นหูอ้าบหานบันแมลงแมลงนี่แมลงนี่ไปเปากีเวนี่ชั่งโมงลยแมลงที่ไปบอกยันหากระบายโมงตอนแรงกำคํนมาห้ามเขาไปห้ามเขาไปเขาไปเป่าเองบอยันบริ้นนได้แมลงรถจักแได้มันจะไปง่เออรถทํามัไรเจ้านั่งใบยูหรือว่าทํารถจักนั่งใบยู่เราก็บไร้บ่เพิ่นวะมให้มันคนเขามากระบายโมงนึงอันนี้ มันจะไปตื่นเช้าตอนเช้าตอนแรกตอนเช้าตอนแรกจะมันไปไปเป่าพี่น้องไอง้นเนาะแบบเนาะแก้วเลยทิศหนึ่งมันก็นนั้นแล้วมันก็เบิดแล้วเพิ่นกำนนหนดในทิศหนึ่งบ่เอา้าบ่แล้วเป่าเขาขึ้มันเศร้าเพนะืลอนเนาะ เขาดักอาทิตย์นึ่งมันมันเขาเบิ้งในทุวยเบิ้งในใบนาดนะมันคอยเป่าไม่ได้อีติวันเดียวจะเป็นตีในเต้ไเลยในด้วุยมันเติงน้ำเหล้ามันดีเขาเขามันออกจากโต่อที่ของน้ำบ่เออของก็ต่อน้องเมื่อไหร่นพักพอนก่อนใช่ไหมเราเมื่อยว่าหน้าแฮมเขาเบ้านะครับเป็นอะไรก่อนลุงกีนี่เอาไม่นาดึงออกบ่เออเขาเอาไปนาทูทางนาทางหลังทู่ดาวแล้วก็เขาก็ แล้วก็เขาก็เอานาเราล่างใบนาดม<อ>ันก็จีออกนะนใบนาดนั่นแหละใบนาดออกป่านนี้คุณออกเป็นแบบขี่คุยอย่างนี่ป่ะเออเป็นแบบขี่คุยเป็นแบบคือเศษเล็กเศษยางนี่มันก็จีดินได้มันเติรกเหลาเขาเตะเหลาอันนั้นแหละมันมันหน่อยมันลายก็อยู่นั่นแหละเขาเบิ่งอยู่นั่นแหละว่าคันว่ามันมันสะสมมาโดนกับมันลายมันกินลลยเลยดิเฉพาะจังท่อง ช่องจังหวะมันทัวไปแล้วคอยนะั่นตอนหลังนี่ไม่เท่าได้ว่าดีเดว่ามาทัน,ม,นมาจานี่บริเวณคนไขกระตังจะได้เขาบัวได้เอ,อาไข่ตั้งบอไข่เขาใช้ในาจานนี่ไข่นี่ไข่ไก่ปกติเขาใช้ตั้งได้มันก็ล่มเลยไขย่เอ,อาไข่ตั้งบงกระตังรถด,ดิ แตวิตมันมอยากตั้งแล้วมันมายัอมเด้มันอจะก,กินดิบกินอย่างกระด่เนือ้อมันนวนแหลยกัดก็ดกิดกระทงกินอย่างตักข้างในแม่มันยังโดนเอือคือหมายอันคองที่อยู่ในกระโตมันอยากกินเรียบร้อยบ่ม,มันจะกินเจ้าบ่มันกินดิบกินอย่างจุ่มเขาก็มันเข่าเนียๆนี่ก็เอาใสา่ในกระทงนี่ก็ละลายคือหนามนี่เลยมีเขามีอย่างก็ คนมีแต่คนเข้าคนออกคนไปวดน้ำลาคนไปนอยแต่ว่าจังหลววันนั้นเสีย่าค่าวไข่เพนตร์เลี้ยงเลี้ยแต่บอแเ่แล้วแต่ของที่ใสโอ้พี่ห้องเดิมงเมีนว่าโอ้ยงงงงอื่นบ่ดเขาว่าเอาได้จังสั้นจังชี่ได้อันนี้คือ คือค่าค่ายค่าเที่ยวเฮ็ดพิธีนัทะเลเแต่เยวจัดให้พันกีบห้าร้อยกีบสองพันกีบสิบพันกีบสามกำลังเงาและสิบพันส่าวพันชั่มามีโบแมนว่าเอาเป็นแสนเป็นล้านเลยโบแมนเด้อกะบอกได้ว่าอยากงมงวยดอกพี่น้องกะลุงเราเราอยู่ไทยมาก่อนเฮียกับเจ้เราน่ะพาไปห้องหมอใหญ่แล้วอยู่กรุงเทพกะเพิ่นว่าเพิ่นเอาไรเพิ่น่าเพิ่นเอาไรได้จังมาคืนมาบ้าน ไปมาได้ไๆทางมอก็ได้บอม่นว่าเฮา,างงงงวยก่อนแน่นนี้นะก็คือเชื่อว่าอยู่ไทยก็มีเนาะพวกดินเครื่องดินคลองนี่ก็นเนาะคนขมีนคนขั้นคนขมีนนี่ครับเอาไว้นี่เดี๋ยวพี่น้องอ,อันผู้ที่เพิ่นว่านะคนขมีนบ่เฮ็ดนะลุงแมน่นอันแม่มอว,ว่านี้นะแมน่นต่างชั่วเนาะคนคนคือมียิงนีน่กระม็นอือบานจ้าค้นออกเลยบ่ กี่น้องแล้วคนคือกะเทยแต่นั้นม,มาตาบมื่อดี้ดีออคนกับคนคือกระเทยเหตุเหตุไงนะแต่โมเมนต์กะเทยเอยาเป็นชายตกก็ไปสาเหตุนั moment, ้นบ่อยง่ายซะเด้อตุกติ๊บชิบบ่อยให้ให้ฟังที่ลวมกันมาน่ะคือว่าอันโมโหเหตุนี้เมียม,ม,มันนนั่มันป้ากันที่แรกบอแม่ข้าป้ากันขับป้ากันแต่เขาเมียมันแต่มาเอากับเจ้าแมน ในจนได้ลูกน้ากันบ่อไร้บ่อลูกันบ่อไร่บ่อได้กบ่ไร้เอาเอานอยู่น้ำกันมาสีปีครังเจอบ่ออยู่น้ากันสีปีสีปีกต่ทำงานอยู่บ้องเดียวกันบ่อกับผัวเก่านะบ่อแต่ว่าพอเขาเลิกเขาเลิกกับกับคอยละเขาก็มาหิดงานนําอันนี้มุงเดียวกับคอยนี้เอามาอยู่น้ำเมียเขาบัดโอ้บัดนี้รถคบกันสี่ปีก็อันเขาปะกันครั้งนี้บ่บ็นวาเจ้าไปญาติเอาเนาะอ ปะกันใช่ไหมเอาเขอเห็นยังไงปกติอ่ะเสียวประเด็นน้ำบักโดดเสือดำเสือดำน่ะบักโดเสืออะไรอีนิ่มมาหอดพี่ทีเชื่อเอิญแช่บ่บ่บ่โทรหาครับ้านไม่ใช่ว่าตำรวจไม่าช่ว่าตำรวจอยากมาลงมาจับบ่อไม่ใช่อะไรเนาะอ่า มาต่อกันก่อนพี่น้องแต่คือเขาปะกันเลยเขามาอยู่น้ำเจ้าบ่ลุงมาด้เมียเขาหนะแมนมีงานบอยแล้บัานนี้นี่เขาเขาเขาเลิกกับเจ้าอ,อนะ่ะจักปีแล้วแต่ข้าเป็นหัวใจว่าเป็นหัวใจพิวคุณบ่บ่เลยเป็นตอนเอากันอีกันตอนยังอยู่นลำกันอนี่เลยเลิกเป็นคนขอ,อเลิกกันปุ๊บ เขาก็เอาบัวเก่าปั๊บเลยเขาเลิอกบันนี่แหละบันนี่แหละเขากลับเอาคืนเอากันม่ร้องเลยมอว่าวะผู้นี้แหละที่เห็ดนะวะผัวเขานั้นบอกแม่นบอกลุงเราบอกลักษณะทางคนนะบอกลแต่นี่มอนี่เป็นเขมีนบอกว่ะนี่คนเขมีนบอกแมนอยู่ติดกับเขมีนมันบอกภาษาเขมีนได้เอาซีเมนได้กัเนาะคนคนสวยบอกภาษาเราทึงได้พ่อ ว่าภาษาเราเทิงบ้านเฮานี่ก็ได้อืมแต่ว่าภาษาบ้านเขาอ่ะเราเทิงบ้านอ่ง้องเราเทิงจัหว่าติดติดแถวไหนเนาะติดทางอุบลบ่ทา้งเขาอ่ะชะแก้วบ่ทางเขาอ่ะคนนี้นะจันทนารักนี่สังชีสะเกดนี่ชีสะเกดมันกัดทั้งอันนั้นแหละใกล้กันก็เสียกมินเนาะอ่ามันตามทีเห็บชายแดนเลยตดอันโอ้เนาะมันกัด มันก็ยังมีอยู่เนาะแบบสีกาไดเห็นบบกินหวานนะไรนี่ไปหวานนังตัไหนตัไหนบได้ไม่ยังได้ดื่มกินไปล้วากออกเล้วเแมงกินแมงัน้มันออกแลมันกีนี่เอาหวานเพิ่นเอาหวานให้กินพี่น้อนเลยกินข้าวกินยังก็บบ่ได้หักบม่ได้ยังคือกินนั่นกินนี่น้ำเพราะเอาหวานนั่นให้กินกินนี่นั่งอยู่ในรถไขประตูกะเกือบพอท่านหักสัตว์ออกก็ขอโทษน้ำหักออกเลยกินนี่หักออกตัว หายใจม่อนมีแหงิญุโดดลุงว่ะมันสิมาตันฮู้คอะไรนะพี่น้องทางด้างสิมาตันโอแล้วมันสิมาอ่าฮักเอาวโคอะไรนะว่าจริงจ้าก็เลยอดเพได้ว่าอยู่เพรได้แต่ว่าพาไปไปใช้กระไปนะว่าก็เลยว่าพาเพื่อไปหาหาหมอบบบนี้หมอทางด้านเชียศาสตร์ได้บบบนี้ แต่ตุ๊ชีดผัดบอได้ไปไทยให้เบิ่งนนำเพราะว่าทางรถงเข้าไปบ่อฮอดและส่งลุงขี่รถไทยไปต่ออีกยิงปีได้ไปรถไทยผ่านเนาะตบบอนี่งูงอบอเลยจะขี่ยางไปได้ไกลๆแค่ไดนเนาะมันมัตอนขามาพันใจอ,บบอุ่ัติเอตุรลุจักไปอางที่ไทยให้ไปบ่ เบิง้งคิไปถามเบิ้งรายละเอียดก็ขัอีกป่ะเป็นแนวไงใช้จอกใช้จอกคือบมเห็นเอาได้ป่ะคนบัดยังนี่นะคนกัดยังเข่งเฮงคนโเมนว่าเถ่าว่าโอ้เนาะมันระบบคือว่าเป็นพญานนะนะทุกคนมันระบบคือว่าเป็นพญานกันยาวแบบว่า คือโลตัดโลย่างนี่มันบุคือค้าว่ากระเพาะยัง่านด้นึงเป็นกระเพาะโอ้ยเขาไ้่งนกุ๊ดหัดท้องเป็นท่องนะแล้วกินแบบสี่เลยเหอเออเอืแ่งแบนี้ยาซื้ออกเนหรือป่ลูกลูกมตเลทุกอย่างนทุลงมาดีลงมาดิ ให้ละลายักตังเด้อจบบงเดทุกคนเอยสิ่งที่อ่ามันกำลังเกิดขึ้น อากับลุงตัวชิดนี่แมนคิดว่าถึกเครื่องเขาพี่น้อยเนาะถึกเครื่องถึกคอนง่ะแหละมาจันชะถึกเครื่องถึกคองเขาเนาะบางจินี่ไปนี่มอเพิ่นนันนนะ ทำพิธีทำพิธีแบบว่าเสียงเบิงอะนะพี่น้องทำพิธีแบบว่าเสียงเบิงไน้เพิ่นเพิ่นเห็นว่าสิป,ปัวได้โบคันว่าปัวได้นี่แม่ไข่สิตั้งไข่นี่ตั้งพี่น้องขึ้นเอาไข่ใ,ใกล้เฮานี่ตั้งขึ้นเองแต่ว่าตัวสิดบริไทยพี่น้องเลยเปิ่นเสียงเบิงใส่จานได้ไข่นะตั้งอยู่จานตั้งเองตั้งงอยปลุก กลายเชื่อเติมพี่น้องไงเนาะลายเชื่อเติมห่อนอยู่รถเดี๋ยวมาเราอยู่ยู่เนาะดีกว่าแต่ลายเชื่อเติมที่ที่ว่าเพิ่นเสียงเสี่ยงเบึ่งนะะ่ะเพราะว่าเพราะว่าข้อหมายข้อมายอันผู้เฮ็ดนะผู้ผู้เฮ็ดใช่เครื่องใช่ของนะมันว่า อ่าคือ้าบอนย้อมนะทุกคนครบอนยอมครบอนยอมอยากให้ปูเขาจกเอาตายแนะเขาเขาจะกินดิบก็หมายคืออ่าขารบอปปี้อะนะแต่ว่าไม่หมอ,อันนี้กับเรากะเก่งเนาะพี่น้องเรากเ็เสียงเสียงเบิงจะใส่แปบ๊บหนึ่งเด้อพี่นอ้องฮะโทรศัพท์ก่อน มาอารมณรือว่ามาคุยกันต่อพี่น้องอยู่หมม่วงเนาะอยู่หมม่วงแดดชํา <c oughs> ก็มันกับเรื่องลี้ลับเนาะพี่น้องไอ้น้องมันกับ มันมึงกับมึงกับโเป็นแต่เชื่อแต่มันก็มันก็หลายอันหลายอย่างมันก็เห็ดเออให้เฮาถึงว่าสิบบเชื่อกับโบได้ลบลูได้พี่น้องไอ้เนาะเพราะว่าอ้เนี่ยคือลุงไปปัวมาแต่ไทยขักแน่ห้องมอทันยาบพ่นาเอาบบได้พ่นาเป็นตับทาอักเสบแล้วพ่นาเิ่นห้มาบบดนี้ หลังจากานั่นมือนีเนาะเส้ากี่นี่พี่น้องได้พาลุงไปหาหมออีกหมอหนึ่งที่เกี่ยวกับศัยศาสตร์ได้บัตนี้อันหมอพื้นเมืองบ้านนี้หมอพื้นเมืองก็ถือว่ายังกินปกตินะถือว่าอาการดีดีขึ้นดูกินกข้าไปได้เนี่ยวออกจากขี่กับเนี่ยวบอกบอกขอโทษพี่น้องกับอันเอื้อมบอกนะออก เงี่ยวออกทายก็ออกดุอีกบัดคืนคือน,นี่กินเข่าก็ได้เนาะกินเข่าก็ได้แต่มันมาแบบใหม่บาดในพี่น้องพอสวยๆมากกินเข่าอิ่มแล้วมันเน,นี่ยเนี่นท่อบาดเนี่นท่อหายใจบอกหายใจบ่ออกใจกใจะขาดบาดเนี่ยใจจะขาดบง่งนอะุ้งเห็ดเลยก็ไปตามหลายๆคนแนะนำ้ำมาเลยเนาะตามญาติพี่น้องเพื่อนวา ก็มีมหนึ่งที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับสสยศาสตร์ครับเกี่ยวกับคนเหตุคนล่องนี้ว่าเพิ่นเก่ง่าลูกศิษย์ถูกหามีอย่างลังไปหาไลายก็ได้พาไปมือเ้าเนี่พี่น้องพาไปกระดเข่าโม่หอดเพราะว่าทางยากแต่ตุสิธ์ก็บ,บริทายลีปตอนนั่นเพราะว่าต้องได้เฝ้ารถอ่มโมนี่คามโมนีน่เนี่ยเฝ้ารถปาน้ลุงกะขี่รถไทยเข้าไปต่ออีกหายใจกับชีบไวแล้วนะแอะถือว่า กานักน้าวันชาพี่นองหลังจากนั้นบาดนี่ไปเพื่อนกะทำพิธีอันนี้เพื่อนเราสะฟังอันนี้เนาะออกมาเพิ่นเราสุฟังเพิ่นกะทำพิธีเพิ่นกะามกุปไปสเสหตุหลายอันหลายอย่างด้เพื่อนกะทักทายทักว่าคนนี่คน,คน,คนจะคือกระเทยคนจะคือผู้หญิงคนนะแต่ว่าผู้ชายแต่ว่าลุงนี่ไปลุงนี่ไปเกี่ยวข้องอยังกับผู้นี้ พอดีคดชวดเลยบานนี้เพราะว่าลุงนี่ทํางานอยู่ไทยนี่และอันผัวคือกระเธออันที่เอาของใช้ลุงนี่ที่แรกนั้นเพิ่นเลิกกับเมียเนาะเมียเมียลุงนะมาเป็นคนปัจจุบันไนะคนก่อนที่ว่าเลิกกันเพิ่นเลิกกันครับกับผัวแต่มาคบกับลุงคบกันได้สี่ปีคนไทยแต่ว่าผัวนี่เป็นคนขมรเนาะติดกับแยแดนขมรน,นะพี่น้องสัมบาคือส มีแหละเนาะแล้วถือเฮ็ดมานี่แต่เฮืงแล้วถือเอาเคืองเอาหองใช่นะตั้งแต่ตั้งแต่ยังอยู่กับเมียเนาะแล้วบนี้เนี่ยเลเลิกกันบบนี้หลังจากนั้นเพิ่นเลิกกันเลิกกันแล้วเขาก็กลับไปคืนดีกันกับเมียเขาน่ะเนาะเมียกับผัวเขาน่ะพี่น้องก็กลับไปคืนดีกันหลังจากนั้นอ่า ก็เริ่มเป็นอ่อนๆเนี่ยมามานักเดือนนี้พอดีเดือนหนึ่งมานักแห้งอาทิตย์หนึ่งบาทเขาลงบาลขวดเบิ้งจะมาเป็นเป็นตับนะพี่น้องแต่สังเกตเบิ้งนะเรานอนกลางคืนนะหรือว่าเวลาเราังเราหลังสังเกตเบิ้งในท้องพี่น้องบอกก็โทษด้ยอยู่ในท้องนี่แปลว่ามันสีแลนคือคือคือนูแรนนี่นะทุกคนคือมีอย่างอยู่ในท้องเลยมันบริปกติคือเป็นอย่างไร นี่คือท่อ,องตัวชิดป,ปกติเอนบอท่อ,อรั้วมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องมันชิแบบน,นี้มันชีแบบมันคือ,ค,อคือมีแบบแนวอยู่ในเน่ะดินบึมบึมอยู่อ่าเนาะเละไปแลวไม,ม่โมแล้วไปดึงออกแล้วเอาใบหนาดออกเอาใบหนาดใบหนาดและพี่น้องใบหนาดเทียน เป็นใบที่ผังไทยคือเพิ่นเชิญใบหนาดคือกนะเิ่นหูจักนั่เนาะว่าเพิ่ิเสธรทำเกี่ยวกับมันนี่แหละโรคเชิงสาดนี่เนาะแต่เิ่นแซ่น้ำในน้ำนี่บ่มี่อย่างเดิอพี่น้องล่างออกคักแน่ใบหนาดกะพอเพิ่นเสียพิธีน่ะเพิ่นดึงออกปานี้เพิ่นดึงออกในกระตนกระโตในท่อแล้วนี่มันเป็นคือเศษเล็กนี่พี่น้องมันเป็นคือเศษเล็กนี่มันดิ้นบึ้มอยู่ได้อ่า มันเป็นคือเศษเล็กน่พี่น้องออกมาก็เป็นแต่านเนาะมันเป็นคือเศษเล็กเออนาะเราข่าวของน้ำกินดออิแล้วออกมาแล้วบอกนะพี่น้องนะเบิร์เดี๋ยวอ,อ่าไปเบิ่งก่อนเนาะไปถามไปก่อน

มีเขานั่งกับองเรืองจ้ะไม่ได้ท่องมันยังตีนด้วยบุญด้วยห่าท่องมันก็ยังเล่นย้ำนอนตีนเฮ้ยน่าตีนเยอะน่านึกถึงบุญนก็ยังตีนอยอะมันทอดแต่ว่ายังบุญเหงาไปไหนน้อมันคือนี่ตีนเหงาได้ได้เห็นป่ะมันแหม็นมันบ่ปกติคือคนท่าปกติม่ได้เป็นอยังนะ ดมแดงดมมอะไรไปอลดมส่นดมอะไรเดียวกันเด้อเ้าหลออกไปกินยังหือปนั่นไปคือยาดอกหลออกไปวันจี้ทรออะกปนอนเลยนะเดี๋ยวสิตตาสีขอตัว จบคลิปเนาะดูว่าปิดคลิปลงไว้เพียงสาํานี้าคขึ้นยืนก็สงสารหุ่ยมัดตนสงสารลุงอยู่พี่น้องไอ้เนาะอ่าก็ที่ได้ จ <c oughs> ยุดเรื่องของให้บมมีเบ้าอยู่นี่โม้คืกัน <c oughs> แต่ว่าหมดนี่มีหมดแดงกใจหยุดเรื่องของน้องมะนาวไว้เี่น้องเอ้ยเนาะได้มาเบ่งลุงก่อนอยาคิดว่าม,ออมืออื่นเงิชิกลับเมื่อเลยล่ะเนาะมาส่งลุงหอดพี่เลยก็สี่ให้เพื่อนปัวทั้งด้านอ่าใศญยาศาสตร์พอมอเพืพ่อนว่า หมอทางวิทยาศาสตร์เป็นก็ว่าปวดมาได้เรียกว่าเป็นตับพี่น้องก็เสียม,มาปวดทางนี้ก่อนบ้านนี้วิทยาศาสตร์แต่ทางตุวิดน้องเคยนี่กับเมียกะสิผักในอยู่ในกินนะได้มาห้เนาะซอยกันพี่น้องหาย้ำเจ็บย้ำเป็นเราก็ทุกยากอี่เด้เนาะครอบครัวทุกยากทางเร่นะคำอยู่ไทยอ่าโอ้โหว,ว่าสิเกิดเรื่องนี้ขึ้น มันกาอ,นอะไรอ่านไรแนวเนาะตุสิษย์คิดว่าพญ,ญานิกาสิมีอยู่ในส่วนที่ว่าเนื้อตาบุหิตนิกาสิมีอยู่คิดว่านะเหากขาป่วยจากอา่าเป่าตัวเสืออันลอยไปเส้นประเด,ดอกพี่น้องแต่กับปัวไปตามที่เพิน่นแนะน้ำมาเล็กน้อยได้หมเบิดมันจนปัญญาเลยนะพี่น้องประเด็กถอนปากจนแห้งวัาได้ตุสิษย์นี คืนนี้ก็บเบิดคืนเมื่อคืนนี่เป็นห่วงววเราเลยค่ะเราลงมาเหนียวมายังถุกมาขี่มาเหนียวก่ะลงมานำาาเราเงินปรนเดี๋งยงสูงนี่ยพี่น้องเงินนั้นเป็นเงเินงใหม่สองสั้นขีน่เหนียวลงมากระลงตะลางห้องน้ำก็อยู่พวกมันมันหลุด,ดจากจักรวาลใดพี่น้องพี่น้ออ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตัวสิสโตะชิได้คอตัวจบคลิปไปเพียงจมหนี้นะพี่น้องกระคอยทุกคนเอฟซี T ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องพี่น้อง แ็่เป็นนี่มันก็เกิดกระเพามันก็บูดีพี่น้องเอานะโอ้ยทุกคนสุดท้ายนี้ตัวชิจะกชิได้ขอ,อกาข้าวคำปาสบายดีด้วยพี่น้อง